เพื่อนภูผา ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก จบแล้ว ต่อไปเรามาฟังเพลงและร้องเพลงกันนะคะ เด็กๆร้องตามกันเลยนะคะ
ภูผาดูแลใบโบ ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัวชื่อใบบัวชื่อใบโบ ภูผาดูแลใบโบ ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัวชื่อใบบัวชื่อใบโบ ภูผาดูแลใบโบ ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัวชื่อใบบัวชื่อใบโบ
จบแล้วค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ